สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ริว อาทิตย์เพื่อนเก่าแฉอ้างโกหกคนทั้งประเทศเรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้สำหรับเรื่องราวของอดีตพระเอกดังยุค เก้าสิบ อย่างหนุ่มหล่อริว อาทิตย์ ตั้งสวัสดิ์รัตน์ในวัย สี่สิบสี่ ปีที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบเปิดหมดใจถึงชีวิตความเป็นอยู่ณปัจจุบันที่ต้องผจญกับความลำบากมากมายต้องขายของมือสองประทังชีวิตอาบน้ำที่ปั๊มน้ำมันและไม่ได้เจอหน้าลูกเลยทำเอาหลายคนพากันมอบกำลังใจให้กันแบบรัวๆตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นั้นความคืบหน้าล่าสุดบนโลกออนไลน์ได้มีคนออกมาแชร์ประเด็นที่ริวออกมาเปิดเผยนั้นเป็นการสร้างคอนเทนต์โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าเดี๋ยวจะไม่ห้ามแล้วใครอยากจะแชร์อะไรจะปล่อยแล้วจะช่วยเขาด้วยถ้าเห็นคนอื่นดีกว่าเวลาโดนสิบล้อเหยียบกลางถนนมาก็หมาตัวหนึ่งจำไว้อยากหักก็หักไปเลยไม่รอดหรอกโจทย์เยอะเกินเชิญหลงระเริงไปตอนบวชล่าสุดก็อยู่วัดไม่ได้จนต้องเข้ากทมมาถอดผ้าเหลืองหลังจากนั้นยังเอาซองกฐินไปแจกและเอาเงินในซองมาใช้เองเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วอีกไปขโมยทองขโมยพระผู้หญิงที่อยู่หัวหินเอามาขายจนเขาต้องตามมา inbox ถามบอกให้เอาไปคืนหน่อยเขาอุตส่าห์ทำงานเก็บหอมรอมริบนี่หรอคนดีน่าสงสารเตือนไม่ฟังแล้วมาด่านะพูดด้วยดีๆเอาเลยเอาให้สุดเรื่องนี้เยอะๆอยู่ทำคอนเทนต์ให้คนสงสารได้ระวังคนก็จะเกลียดได้โกหกทั้งเพซึ่งริวเองก็ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์กลับใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่าคือเพื่อนที่แย่ที่สุดและก็ไม่มีใครคบก่อนที่สุดท้ายโพสต์ดังกล่าวจะถูกลบออกไปซึ่งไม่แน่ชัดว่าประเด็นที่เกิดขึ้นจะเป็นฝ่ายไหนที่โกหกก็ต้องติดตามกันต่อไปนอกจากนี้ริวยังแชร์ข้อความของคนนี้มาที่หน้า เฟซบุ๊ก ของตัวเองและบอกให้ทุกคนช่วยจัดการผู้หญิงคนนี้ทีพร้อมกับภาพเก่าที่ไปกองปราบและอ้างว่าจะไปฟ้องหมิ่นประมาทในขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาเตือนริวเหมือนกันว่าให้ปล่อยคนที่ว่าร้ายไปชีวิตของคนเราพอจะพบเจอเรื่องดีๆก็ต้องมีมารผจญที่ผ่านมาคืออดีตวันนี้คือปัจจุบันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะทำอะไรก็ขอให้มีสติคิดให้รอบคอบดูแลตัวเองและใจต้องนิ่งใครว่าอะไรก็ปล่อยไปให้อภัยได้ก็ให้อภัยเถอะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ